สวัสดีสวีดัสขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ORAN N มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งรอบๆเฮือนเฮาบ่มีหยังนะบ่มีคลิปหยังลงแล้วเฮาก็เลยพามาเบิ่งสวนในบ้าน สวนในเฮือนเฮาอันนี้คือกกมะฮุ่งเบิ่งหมากมันดกๆแต่ก็บ่ดกปานใดแต่มันก็ลามขึ้นไปเรื่อยๆสูงๆหลังกกมะฮุ่งก็มีกกหมากเขียบ เห็นมะเขียบอะน้อยหน่านะ ภาษากลางเขาเอิ้นน้อยหน่า ภาษาอีสานเขาเอิ้นบักเขียบ อันนี้กะกกมะฮุ่ง อันนี้กะกกหมากเมาหมากเมา แต่มันยังบ่ออกดอกเฮือนคนอื่นเขาออกดอกมาแล้วเฮือนเราบ่ออก ตัดภาพมา อันนี้ก็เป็นสวน สวนที่ว่างเปล่าเพราะรกถิ่มหมดแล้ว ก็มีมะพริก มีดอกแค ดอกแคก็ยังบ่ออกดอก ย้อนแสงย้อนแสง มานี่ก็เป็นผักผักอีตู่ที่กำลังสิตาย แล้วก็ผักหอมที่บ่มีวันตาย มีคนได้กล่าวไว้ ผักหอมที่ไม่มีวันตาย นั่นก็ก้มมะเขือฝากเขาเบิดฮึบนี่ก็ต้นหอม ต้นหอม นี่ต้นใบแมงลัก หรือผักอีตู่นั่นเอง อันนี้ก็ต้นมะเขือ ที่เพิ่งปลูก มีอันนี้ก็เพิ่งมันก็เพิ่งออกดอก ผักสไลด์หรือมะระขี้นกนั่นเอง ซึ่งสอนใส่มาด้วยเครือดอกอัญชัน ที่เพิ่งเป็นดอกสองดอก และอีกหนึ่งดอกก็เหี่ยวหล่นแล้ว แล้วก็ต้นมะเขือใหญ่เขาก็มีแต่เราบ่พาไปเบิ่งเนาะมันพาออกแล้ว นี่ก็คือต้นมะนาว ต้นมะนาวกำลังออกหมากออกผล อันนี้กกมะม่วงสามฤดูกำลังเป็นดอกน่ารักตะมุตะมิไฮไลท์ไฮไลท์เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮไลท์หนึ่งสองไป ไปสิ ไปไหม ไปนี่ ฟักนั่นเอง นี่คือฟัก แต่ภาษาอีสานเอิ้นหมากผัก <laughs> โอ้ โอ้ยเบิ่งใหญ่ส่ำหน้า ใหญ่กว่าหน้าอีกมั้งนี่ โอ้ย I love หมากผัก <laughs> โอ้ เออ เป็นหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดหมาก แปดลูก ดูสิ โอ้โห อันนี้ก็โอ้โห แบบอืม I love you หมากผัก อันนี้คือ คือแคนตาลูปนะทุกคนนะ ซึ่งมันก็กระด้องแกงแดง มันกระด้องนะอ๋อ อันนี้คือพี่เปอร์ อ่ะ จุ๊บจุ๊บ ไม่เห็นจะจุ๊บเลย อยากออกกล้องน้ำรถดับ ข้างหลังเรามันก็เป็น เครือมะกล้วย อันนี้คือ ต้นหมากยาง ซึ่ง ปลูกมา ห้าปีแล้วมั้ง เคยเป็นหมากอีก <laughs> ปลูกเองกับมือ ซึ่ง มันก็ไม่เป็นผลนะทุกคนนะ หมากยาง ภาษากลางน่าจะเรียก น่าจะเอิ้นหมากนมอีหยังสักอย่างนี่แหละ ที่หมากมันเป็นสีม่วงๆเลยค่ะ ข้างในมันมียางขาวๆไปกินเม็ดมัน อันนี้คือต้นมะปรางนะทุกคนนะ อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับต้นหมาก หมากหมากหมากนม ปลูกพร้อมกันกับต้นหมากยางอะ สี่ห้าปีบ่เคยเป็นหมากให้กิน <laughs> นี่ อันนี้ก็ต้นมะกรูดธรรมดา ตึ้งตึ้ง มีหางนกด้วยเลย ซึ่ง มีไข่นกด้วย เห็นปะเห็น เห็นหางนกมั้ยเห็นหางนกปะเห็นหางนกไหม <laughs> แรงๆมานกมันก็จะบินมาจิ๊บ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  เอ้ยลืมต้นผักกะเพราก็มี อันนี้คือผักกะเพรา อันนี้คือบริเวณ สวน รอบๆบ้าน รอบๆเฮือนเฮา ฟืบ ฟืบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก็ขอตัวไปก่อน ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันนะเลย บ๊ายบาย